สวัสดีเพื่อนๆ FC ครับวันนี้มาตอบคอมเมนต์นะครับมีเพื่อนๆ FC นะครับถามเข้ามานะครับว่า สองประเด็นนะครับมีเพื่อนๆถามเข้ามา2ประเด็นก็คือประเด็นแรกก็คือบอกมาว่ารถ automatic นะครับมีอาการสตาร์ทเครื่องแล้วรถวิ่งไปข้างหน้าเลยกับประเด็นที่2ก็คือ รถออกตัวไปแล้วมีอาการ สั่นกระตุกนะครับมันเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับเพื่อนๆเอานะครับในคลิปนี้ก็จะมาเล่าสู่เพื่อนๆฟังนะครับ ในอาการแรกนะครับที่บอกว่ารถมีอาการ ก็คือสตาร์ทปุ๊บ นะครับแล้วรถพุ่งไปข้างหน้าเลยนะครับในคำถามนี้ผมยังไม่ทราบว่า ปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับมันเกิดขึ้นมาจากกรณีคันเร่งค้างหรือไม่นะครับในกรณีคันเร่งค้างนะครับในกรณีคันเร่งค้าง ให้เพื่อนๆสังเกตง่ายๆนะในกรณีคันเร่งค้างขึ้นขาตั้งคู่ขาตั้งกลางนะครับแล้วทำการสตาร์ทรถดูนะครับถ้าหากว่าเราสตาร์ทรถแล้วรถเร่งเครื่องเองนะครับรถเร่งเครื่องเองเบรกยังไงมันก็ไม่ยอมลด รอบเครื่องลงนะครับอันนั้นก็คืออาการของคันเร่งค้างนะครับในกรณีคันเร่งค้างนะครับมันค้างมาได้จากหนึ่งละ ชุดปลอกเร่งแตกขาดติดขัดนะครับปลอกเร่งที่อยู่แฮนด์ด้านขวาเนี่ยแตกหัก ติดขัดฝืดนะครับน้ำมันหล่อลื่นแห้งนะครับมันก็สามารถค้างได้เช่นเดียวกันนะครับดังนั้นให้ถอดทำการตรวจเช็คด้วยนะครับที่ปลอกเร่งหรือว่าปลอกแฮนด์เรานี่แหละด้านขวา นะครับทีนี้นะครับต่อมาก็คือเรื่องของสายคันเร่งบางทีอาจจะ สายคันเร่งติดนะครับสายคันเร่งฝืดติดขัดนะครับขาดในนะครับลวดสลิงมันไปติดขัดอยู่ข้างในมันก็ทำให้นะครับรถมีอาการคันเร่งค้างได้เช่นเดียวกันหรือ อีกกรณีหนึ่งนะครับก็คือถ้าหากว่าเราไปทำการเปลี่ยนสายคันเร่งของเทียมมาสายคันเร่งของเทียมมันฝืดครับเวลาเร่งนะครับเวลาเร่งเวลาเราบิดเนี่ยมันจะฝืดแล้วมันจะหนักมือด้วยนะครับเวลาเรายกคันเร่งมันก็จะคืนตัวช้า นะครับอันนี้ฝากพิจารณาเรื่องของสายคันเร่งเทียมด้วยนะครับแล้วก็การสอดนะครับการสอดสายคันเร่งนะครับเราสอดไม่ไปตามตำแหน่งเดิมนะครับเราสอดไม่ไปตามตำแหน่งเดิมเนี่ยเราร้อยสายเร่งไม่ไปตามตำแหน่งเดิมเวลาเราเลี้ยวรถข้างใดข้างหนึ่งนะครับสายคันเร่งมันจะดึงรั้งมันจะทำให้รถของเรานะครับเร่งเครื่องเองได้เช่นเดียวกันนะครับเพื่อนๆในกรณีนี้นะครับฝากไปพิจารณาก่อนเลยนะครับเพราะว่า มีเพียงคำถามนะครับไม่มีรูปภาพไม่มีอะไรมานะครับแล้วก็เป็นผู้หญิงถามด้วยนะผมก็เลยตอบคำถามนี้ให้ชัดเจนไม่ได้นะครับแต่ให้ไปทำการตรวจเช็คตามที่ผมกล่าวมาก็คือขึ้นขาตั้งคู่แล้วก็สตาร์ทเครื่องดูนะครับถ้าหากว่ารถมันเร่งเครื่องแล้วมันไม่ยอมลงมันก็เร่งค้างอยู่อย่างนั้นนะครับแสดงว่าเป็นที่ระบบสายคันเร่งปลอกเร่งแล้วล่ะนะครับแต่ถ้า สตาร์ทขึ้นแล้วมันเร่งเครื่องเองยิ่งร้อนยิ่งเร่งอันนี้เป็นเรื่องของคาร์บูเรเตอร์นะครับเป็นเรื่องของคาร์บูเรเตอร์สึกหรอลิ้นปีกผีเสื้อเนี่ยที่อยู่ข้างในเนี่ยนะครับที่อยู่ข้างในเนี่ยนะครับมันปิดไม่สนิทนะครับหรือว่าจากคาร์บูเรเตอร์ไปจนถึงแป้นคอรีดมันรั่วมันก็ทำให้รถของเรามีอาการรอบเครื่องค้างได้เช่นเดียวกันนะครับเวลาสตาร์ทนะครับรถมันจะพุ่งไปข้างหน้านะครับเพื่อนๆทุกท่านนะเอานะครับเดี๋ยวเราไปดูอีกหนึ่งปัญหานะครับที่จะทำให้เวลาเราสตาร์ทเครื่องแล้วรถพุ่งไปข้างหน้าเองนะครับในรถ automatic นะครับเพื่อนๆทุกท่านเอานะครับเพื่อนๆทุกท่านไม่ว่าจะเป็นรถ automatic หรือว่ารถเกียร์ธรรมดานะครับมันจะมีอีกหนึ่งปัญหาก็คือเวลาสตาร์ทรถแล้วรถพุ่งไปข้างหน้าเลยนะครับสาเหตุอันเนื่องมาจากตรงนี้เลยนะครับเกิดขึ้นมาจากชุดคลัตช์ก้อนนะครับชุดคลัตช์ก้อนอ้าวมันเกิดขึ้นมาได้อย่างไรจากชุดคลัตช์ก้อนนะ ในกรณีของคลัตช์ก้อนนะครับบางทีนะครับ ถ้าเป็นรถ เกียร์ธรรมดานะครับรถเกียร์ธรรมดาเนี่ยที่เป็นออโต้คลัตช์ที่เป็นคลัตช์เท้านะครับ สปริงนะครับเนี่ยสปริงพวกนี้นะครับสปริงเนี่ยนะครับสปริงที่อยู่ในชุดคลัตช์มันขาดนะครับพอสปริงขาดแล้วสปริงนะครับอาจจะมาติดอยู่ในร่องพวกนี้นะครับอาจจะมาติดอยู่ในร่องพวกนี้นะครับหรือ นะครับ หรือมันอาจจะขาดแล้วมันลงมาอยู่ในชามอย่างเงี้ยนะครับมันมาล็อกให้คลัตช์กับชามติดกันนะครับเพื่อนๆนะในกรณีแบบนี้นะครับถ้าหากว่าคลัตช์มันกางตัวออกแล้วมันไม่ยอมหุบหรือว่า คลัตช์นะครับมันถูกสปริงหรือว่าเศษเหล็กเศษอะไรที่มันขาดแล้วมันมาล็อกให้คลัตช์กับชามเนี่ยติดกันนะครับเวลาสตาร์ทนะครับรถจะมีอาการกระโดดหรือว่าวิ่งไปข้างหน้าทันทีถ้าเป็นรถ automatic แต่ถ้าเป็นรถเกียร์เนี่ยนะครับเราเข้าเกียร์มันก็จะพุ่งนะครับกระตุกกระโดดดับนะครับเหมือนกับรถมีคลัตช์เลยนะครับดังนั้นนะครับในรถ automatic เนี่ยส่วนมากมันมักจะเป็นอยู่ที่เสาตรงนี้นะครับเสาตรงนี้นะครับมันไม่รื่นมันฝืดนั่นเองนะครับเพื่อนๆมันกางออกไปแล้วมันไม่ยอมหุบกลับนะครับส่วนมากจะเป็นปัญหานี้มากกว่านะครับถ้าหากว่าเป็นปัญหานี้ในรถ automatic นะครับแค่เรากดปุ่มสตาร์ทมือนะครับรถมันก็จะเคลื่อนที่ไปตามรอบไดสตาร์ทเลยนะครับเพื่อนๆให้สังเกตได้ง่ายๆนะครับไม่ได้มีอะไรมากนะครับเอานะครับมาตอบคำถามมาตอบคอมเมนต์มาตอบประเด็นที่2กันนะครับเกี่ยวกับอาการออกตัวแล้วรถมีอาการสั่นกระตุกในรถ automatic นะครับเพื่อนๆทุกท่าน ซึ่งคำถามนะครับจะถามเข้ามาบ่อยมากเลยนะครับเกี่ยวกับอาการออกตัวนะครับออกตัวไปแล้วรถมีอาการสั่นสั่นสั่นกระตุกกระตุกนะครับ พอรอบเครื่องได้ที่นะครับแล้วมันจะนิ่งนะครับซึ่งสามารถเกิดขึ้นได้ทั้งรถ เกียร์ธรรมดานะครับที่เป็นคลัตช์เท้าแล้วก็รถ automatic นะครับเพราะว่า โดยเฉพาะในรถ automatic ในรุ่นเก่าๆนะครับปัญหากับคำถามนี้เริ่มถามบ่อยขึ้นมาเพราะว่า มันสึกหรอนะครับตามอายุการใช้งานส่วนจะเป็นตัวไหนสึกหรอเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับเพื่อนๆครับเพื่อนๆทีนี้เราก็มาดูนะครับ ที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับว่าชิ้นส่วนนี้นะครับมันจะสึกหรอตามอายุการใช้งานนะครับนั่นก็คือเรื่องของ ผ้าคลัตช์ก้อนนั่นเองนะครับหรือว่าคลัตช์ชุด A หรือว่าคลัตช์กำลังที่เราเรียกกันอยู่นี่แหละนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับชุดผ้าคลัตช์ของ Yamaha Mio คันนี้กันดีกว่านะครับเพื่อนๆนะในรถคันนี้นะครับมีเศษฝุ่นมากมายเต็มห้องสายพานกันเลยนะครับเพราะว่ารถคันนี้ไม่มีไส้กรองห้องสายพานนะครับ นะครับมันก็แปลกอยู่นะในรถ Mio Nuvo Fino รุ่นเก่าๆนะครับจะมีไส้กรองห้องสายพานนะครับแต่ทำไมรุ่นใหม่ๆไม่เห็นมีไส้กรองห้องสายพานเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Yamaha Honda นะครับไม่มีจริงๆนะครับในรุ่นใหม่ๆแต่รุ่นเก่าเขามีมันก็แปลกเนาะนะครับทำไมไม่ทำที่ดักฝุ่นมานะครับเหตุผลมันเป็นอย่างนี้นะครับในรถรุ่นใหม่ที่ไม่มีไส้กรองนะครับการที่รถมีไส้กรองห้องสายพานนะครับเวลาไส้กรองมันตันนะครับอากาศมันไม่เข้าไประบายความร้อนมันทำให้เกิดการสึกหรออย่างรวดเร็วเพราะว่าส่วนมากรถนะครับจะใช้ตามหมู่บ้านมากกว่าในเมืองกรองมันจะอุดตันเร็วพออุดตันเร็วแล้วทีนี้ก็ไม่ทำความสะอาดไส้กรองกันนะครับรถไม่ค่อยเข้าศูนย์เขาก็เลยน่าจะเป็นการแก้ปัญหาเรื่องนี้มานะครับในรถรุ่นใหม่ๆก็เลยไม่มีกรองห้องสายพานเข้ามานะครับเพื่อนๆนะถ้าหากว่ากรองห้องสายพานมันอุดตันนะครับมันจะทำให้เกิดความร้อนสูงภายในห้องสายพานนะครับโดยเฉพาะปัญหาของชุดชามสไลด์จระบีแห้งนะครับจะทำให้ชามสไลด์นะครับสึกหรออย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็ชามสไลด์ไม่แยกตัวทำให้สายพานขาดนั่นเองนะครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับทีนี้เรามาดูปัญหาที่ผมได้บอกไปเมื่อกี้นะครับนั่นก็คือเรื่องของผ้าคลัตช์นะครับนี่นะครับอย่างรถคันนี้จะมีอาการสั่นกระตุกกระเด้านะครับเพื่อนๆนะครับมันก็จะเป็นอาการแบบนี้นะครับเวลาคลัตช์มันสึกเยอะๆเวลาเราบิดคันเร่งออกตัวมันจะมีเสียงดังก๊อก นะครับพอมันดังก๊อกเพราะว่านะครับเหล็กกระแทกกันกับเหล็กนะครับเพื่อนๆแล้วก็จะกินรอบเครื่องสูงใช้รอบเครื่องสูงกว่ารถจะออกตัวได้นะครับเพื่อนๆในกรณีแบบนี้นะครับเราจำเป็นจะต้องทำการเปลี่ยนผ้าคลัตช์ใหม่เลยนะครับเพราะว่าผ้าคลัตช์มันหมดมันจะทำให้คลัตช์ลื่นนะครับสั่นๆกระตุกนะครับเวลาเราออกตัวแต่พอรอบเครื่องสูงได้ที่มันก็จะนิ่งเป็นปกตินะครับสามารถเกิดขึ้นได้ทั้งรถเกียร์ธรรมดาและก็รถ automatic นะครับเพื่อนๆในกรณีผ้าคลัตช์สึกแบบนี้นะครับชามคลัตช์ก็จะสึกตามไปด้วยนะครับถ้าอยากให้จบงานจริงๆมีงบก็ เปลี่ยนทั้งผ้าคลัตช์แล้วก็ชามคลัตช์ไปเลยนะครับเพื่อนๆนะถ้าเปลี่ยนอย่างใดอย่างหนึ่งโอกาสที่มันจะไม่หายมันจะมีเยอะนะครับเพราะว่ารถของเรานะครับอายุการใช้งานมันก็นานแล้วนะครับหลายสิบปีแล้วนะครับทั้งรถเกียร์ธรรมดาแล้วก็รถออโตเมติกเลยนะครับเพื่อนๆทุกท่านเอานะครับในคลิปนี้นะครับก็เอาปัญหานะครับมาตอบเพื่อนๆเพียงเท่านี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆทุกท่านครับสวัสดีครับ